หืม
ค่ะก็อยู่ทั้งลุมเลย
โอ้ เข้าเบิ่งบรรยากาศโอ้โหงามให้งามขาด โอ้ยเขาจะเห็นงามเห็นงามดี ยอด โอ้สังเกตต้นไม้ โอ้โหอันนี้เป็นถ้ำผาแด่นครับถ้ำผาแด่น โอ้ย ที่ว่าอยู่คลิปมาถ่ายวิดีโอแล้วครับโอ้โห ว่าจะมาลงคลิปแล้วมื้อเนี่ย โอ้งามเลย สังเกตเสาด้วยครับเนี่ยอันนี้เสาแต่ละต้นนี่ครับเนี่ยเสา แต่ละต้น สังเกตเสาครับ สังเกตเสาศาลาต้นนี้แต่ละต้น ตั้งแต่ผม ไปหลายวัดมาเนี่ยผมเห็น ผมเพิ่งก็เห็น <coughs> นี่แหละมันมีวัดนี่แหละงามครับ เกิดกิเลสแท้ โอ้เสาแต่ละต้น โอ้ฮะ งามแห้งดีว่ะสุดยอด โอ้โหอลังการ งานสร้างโอ้ยอยู่ไว้มือก็อยู่ได้จริงๆ โอ้ยเสานี่ไหม น้าแดง เสานี่ไหม โอ้โห มันน่าเชื่อ โอ้ยเสานี่ไหมสุดยอดครับ หักไหม เสาหักไหมได้นั่นเนี่ยนะ ฮะ ไม่ล้วนๆนะครับไม่เท่ๆเลยเนี่ยบนปูนเนี่ยนะ ทำศาลาอะไรนี่ไปเนี่ย สังเกตว่าเขาจะไปหามาแต่ใส เนี่ยครับ โอ้โหเสา สังเกตเสาค้ำกลาง ให้เบิ่งมุมกว้างเสาค้ำกลาง นี่ครับสังเกต โอ้ย
ถ่ายนางก่อนแล้วร้านน้องเนี่ยขอถ่ายด้วย มันคือข้างนางก่อน
<laughs> โอ้ย อลังการงานสร้างอันนี้ครับเสาค้ำกลาง น่าสิสั้นๆนะครับไปสั้นผมโมมา โอ้ยงามอีหลี เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไป อันนี้ พ่อปู อะไรกันงามครับงามครับงามโอ้งามสุดยอด เดี๋ยวผมจะเบิ้ง มีพญาไว้เบิ้งข้างนอกงามดีงามครับงามเนี่ยสุดยอด โอ้ย สังเกตรถ ผมจะเบิ้ง โอ้ย เบิ่งข้างนี้ครับเสานี่ เสานี่ตั้งเก่าเลยครับ โอ้ฝีมือคนไทย สุดยอดครับ ไปเข้าไป บรรยากาศฝนตกดิผมมาฝนตกได้ครับ มื้อนี้วันที่25ครับ ฝนตก เสา องค์ปู่พญานาค มีไฟขางคือ สังเกตครับ สังเกต สุดยอด ครับทางไหนสุดยอด ตก เกือบตกครับ มักองค์พญานาคครับ องค์พ่อปู่ งามเฮียง นี่ครับ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยผมสิถ่ายลงมาให้เบิ่งข้างใต้อยู่ ข้างใต้ก็มีครับ ทหาร องค์พญานาค องค์พ่อปู่ศรีสุโธ พญานาคราช นะครับพ่อปู่บ่ได้เบิ่งครับบ่ได้เบิ่งเห็นแต่ข้างหลัง ข้างหลังก็สุดยอดแล้วครับงามให้ อยากเห็นเด้ งามเถอะวะ โอเคครับพ่อเบิ่งในศาลา ฝากที่ตามครับจอมโจรมาตอนอีสานนะครับ ออนทัวร์มา พาลูกพี่เที่ยวมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปพร้อมครับต้นไม้ใหญ่ๆล่ะ สุดยอด